เข้ามาดูพวกหนูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มีของมาฝาก พิเศษเยอะเลย ของพิเศษและของน้องๆพี่ๆน้องๆในบ้านนะคะ มีอะไรมาบ้าง มีอะไรบ้าง มีของเล่นนี่ของเล่นพิเศษนี่ของเล่นหนู คุณตาคุณยายส่งมา ดูสิแกะตรงไหน แกะตรงไหน แกะตรงไหนลูก เดี๋ยว เอากรรไกรตัดก่อน นี่นี่ของวิเศษลูก เอามือใส่ เอามือใส่ เอามือใส่นะ <laughs> ไม่เอาเหรอลูก <laughs> เอามือใส่ไว้ <laughs> ของวิเศษอะลูก ใส่ไว้นะ คุณตาคุณยายส่งมา แล้วก็มีอะไรอีก มีอะไรอีกลูก โอ้ มีผีเสื้อ นี่ ผีเสื้อคุณตาคุณยายส่งมา นี่ผีเสื้อด้วยลูกผีเสื้อ โอ้ยเห็นไหมลูก เห็นไหม เห็นไหม เดี๋ยวไอ้เจ้าใบตองอ่ะ เอาไปกัดดึงขาดหมดอ่ะผีเสื้อ <laughs> ไม่เหลือแน่ๆ ไม่เหลือแน่ๆอันนี้ก็ผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อ สามกล่องเลย สามกล่องเลยเนาะ อืม สามกล่องเลย เดี๋ยวค่อยตั้งเรียงนะ เดี๋ยวค่อยตั้งเรียงนะครับ อุ้ยอันนี้สีชมพู นี่สีชมพู นี่ เดี๋ยวค่อยตั้งเรียงนะ เดี๋ยวค่อยประกอบนะครับ ขอบคุณมากๆครับ แล้วมีอะไรอีก อันนี้เอ่อมี เอฟ ซี ส่ง ยาหยอดหูนะคะ น่าจะเป็นไรยาหยอดไรเข้าหูนะคะ แล้วก็นี่ <coughs> ยาบำรุง หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวไม่ต้องอ่านก่อนนะคะ มองไม่เห็น <coughs> นี่อะไรเอ่ย นี่อะไรเอ่ย มีเสื้อกันเปื้อน เสื้อกันเปื้อนของวิเศษครับเดี๋ยวแม่จะใส่ให้ดูสิลูก แม่ใส่สิ ใส่ให้วิเศษสิ โอ้ยรู้ร้อนรู้หนาวไหมลูกฮะ <laughs> ตื่นเต้นบ้างหรือเปล่าลูก ฮะมีของมาส่งเยอะแยะเลยตื่นเต้นบ้างหรือเปล่า ไหนดูสิ เนี่ยกันเพื่อน เพื่อนนะ อ้าวโห เท่จังเลยลูก โอ้ยผ้ากันเปื้อนอืม ผ้ากันเปื้อน ผ้ากันเปื้อนของวิเศษ ของเล่นของวิเศษ นี่ของเล่น นี่แล้วมีอะไรอีก มีอะไรอีก นี่ก็มีกางเกงไหนดูสิ มีกางเกงด้วย ไหนดูก่อนดูก่อน โอ้โหดีจังเลยกางเกงใส่ กันฉี่เล็กไปหรือเปล่าเนี่ย <laughs> กางเกงเล็กไปหรือเปล่า เล็กไปไหม เล็กไปไหมคะ ไม่ลองใส่ดูสิ ลองใส่ดูสิ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวแม่จะเจาะรูที่หางนะคะ เจาะรูที่หางโอ้แต่ทางจะเล็กไปแน่ๆเลย ไม่มิดเลยอะ ไซส์อะไรเอ่ย อันนี้น่าจะเป็นไซส์เล็ก สุดแน่เลย มองไม่เห็นตัวหนังสือไม่ได้ใส่แว่น ไซส์อยู่ไหนเนาะ ไซส์อยู่ไหนเนาะ เล็กมากเลยนะคะ แล้วก็ใส่ยังไงเดี๋ยวก่อนใส่อย่างนี้ เออใส่อย่างนี้เสียบ แล้วเจาะหาง โอ้เดี๋ยวก็หาวิธีใส่ <laughs> เดี๋ยวหาวิธีใส่ เออแล้วมีอะไรอีก นี่อะไรเอ่ยนี่ก็ของเล่นผีเสื้อ ผีเสื้ออีกคุณตาคุณยายส่งมาแน่ๆเลย เออ อืม โอ้ของเล่นเพียบเลยลูก เยอะแยะเลย เยอะแยะเลยเดี๋ยวแม่จะประกอบนะคะ เยอะแยะเลย ดูสิเนี่ย มีลูกกลิ้งกลิ้งกลิ้งด้วย ลูกกลิ้งกลิ้งใส่ตรงไหนเนาะ ใส่ตรงไหนเนาะ นี่มีหลายอันเลยนะคะเดี๋ยวแม่เกียงค่อยประกอบดูนะคะว่าต้องทำยังไงนะมีใส่ฐานด้วยนะ นี่ เอาข้าวสวยเอาอะไร ข้าวสวยเอาอะไร มีหลายอันเลย ของเล่นเพียบเลยลูก ของเล่นเพียบเลย นี่มีผีเสื้อด้วยเนี่ยเนี่ยมีผีเสื้อด้วย นะคะ เนี่ยเดี๋ยวค่อยประกอบเดี๋ยวค่อยประกอบนะ โอ้ยเยอะแยะเลย เยอะแยะเลยเดี๋ยวค่อยประกอบนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกนะดูสิ ดูสิ นี่ นี่อะไรอีกลูกของหนูอะ แกน แกะดูก่อนแกะดูก่อนมีอะไรบ้าง แกะดูก่อน อ่า สวย ไปเอาอะไร เป็นแผ่นหรือเป็นกางเกง เป็นแผ่นปูนะคะแผ่นปู กันเปื้อนนะคะปูฉี่นะคะสองห่อใหญ่เลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย แล้วก็ มียา แล้วก็นี่อะไรลูก นี่อะไร เนี่ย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 คุณตาคุณยายซื้อนี่มาให้ด้วยเนี่ย เป็ดกับกาบ เป็ดกับกาบนะคะเดี๋ยวใส่ถ่านแล้วก็ เนี่ยเหยือกน้ำดีมากเลยนะคะดีมากๆเลย นี่มีอะไรลูก โอ้โหปลอกคอเยอะมากเลยสวยๆนั่นเลย สวยๆนั่นเลยพิเศษใส่ไหมลูกอุ้ยสวยจังเลยดูนะคะ ปลอกคอแมวนี่แกะดูก่อน เอ้าสวย สวยลูกแม่อุ้มสวยไม่ได้ อ่ะพิเศษใส่หน่อย โอ้นี่สวยมากเลยนะคะเนี่ย นี่สวยมากเลยอ่ะพิเศษใส่ พิเศษใส่ นะ ใส่ไง ใส่ไง น่ะ โอ้โหอย่างเท่เลย เนี่ยอย่างเท่เลย เท่มาก อืม เท่มากโอ้โห อย่างเท่มากเลยเยอะเลยนะคะเนี่ยแล้วก็มีแบบไหนอีกปลอกคอนะคะ นี่สีแดง สีฟ้า โอ้สวยๆทั้งนั้นเลย ชุดนี้เป็นเรืองแสงชุดนี้เรืองแสง แบบนี้เรืองแสงด้วยนะคะ ดูหน้าพิเศษดูหน้าพิเศษไว้นะ อืมอันนี้เรืองแสงนะคะแบบนี้ เรืองแสง นี่สีเหลือง เยอะเลยปลอกคอแมวสีเขียวเยอะเลยนะคะ ของมาส่งเด็กๆเยอะเลยนะคะ เยอะเลย แม่เกียงต้อง กราบขอบคุณมากๆเลยนะคะพิเศษกราบขอบคุณกราบขอบพระคุณมากๆเลยครับที่ซื้อของมาให้พวกผมและพี่ๆน้องๆในบ้านเยอะๆเลยครับ ขอบพระคุณมากๆครับ พิเศษหล่อไหมครับ หล่อไหมครับ ใส่ปลอกคอหล่อมากเลยครับ ดูนะครับ หล่อมากเลย ไม่ทำอะไรทำหมด ทำหมดทุกสิ่งอย่าง ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ พิเศษใส่ปลอกคอแล้วหล่อจังเลยครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บายบายบ๊ายบายก่อน บายบาย หล่อมากเลยใส่ปลอกคอหล่อมากเลยลูก เท่มากเลยลูก อ่าฮะ อ่าฮะมีเจ้าของแล้วใช่ไหม หล่อมากเลยขอบคุณครับ ที่ส่งของมาให้ผมครับขอบคุณทุกท่านที่ส่งของมาให้พวกผมครับ คุณตาหมอคุณยายนะครับและทุกๆท่านครับขอบคุณมากๆครับ